15,000หลับก็ได้ตังค์ตื่นก็ได้ตังค์ใครเห็นภาพกด88เข้ามาครับ แล้วชั้นที่6กับชั้นที่7เนี่ยนะฮะชั้นที่6กับชั้นที่7เนี่ยนะฮะชั้นที่6กับชั้นที่7เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมทำมา7เดือนอ่ะมีคนพันกว่าคนแต่ถ้าชั้นที่6กับชั้นที่7เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีคนกี่คนก็ตามแต่คนเหล่านี้เติมเงินเท่าไหร่บริษัทแบ่งคอมมิชชั่นให้คุณเนี่ยร้อยละบาท50ครับ ถ้าผมทำไปสัก2ปีแล้วมีคนล้านคนครับ มีคนล้านคน ล้านคนเติมคนละ300ครับบาท50เนี่ย คอมมิชชั่นแค่บาท50เนี่ย มันคือ เดือนละ4 ล้าน 5ครับ มันคือเดือนละ4 ล้าน 5ครับนี่คือโอกาสทางธุรกิจว่าทำไมนะทำไมเราจะต้องทำซิมปันสุข ใครเห็นภาพกด99เข้ามาครับ ทำไมเราจะต้องทำซิมปันสุขครับเพื่อน คือนี่แหละคือมันคือโอกาสแล้วมาทำซิมปันสุขยังไม่พอนะใครก็ตามแต่นะที่ขึ้นตำแหน่ง Elite ได้ครับ นอกจากคุณจะได้รายได้จากองค์กรของคุณแล้วเนี่ยบริษัทยังเอายอดเติมเงินจากคนทั้งประเทศเลยในโครงการซิมปันสุขมีกี่ร้อยกี่ล้านคนก็ไม่รู้นะฮะกี่ล้านคนที่เขาเติมเงินเนี่ยบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นออกมาอีก 1% นะอีก 1% นะครับ สมมุติว่ามีคนล้านคนล้านคนเติมคนละ300มันคือ300ล้าน 1% มันคือ3ล้านครับ เงิน3ล้านเนี่ยใครที่ขึ้นตำแหน่ง Elite เนี่ยเอาไปเลยแบ่งกันอย่างตอนนี้เราทำมา6เดือน7เดือนใช่ไหมฮะตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยฮะมี Elite แล้ว3คนอาจารย์ปรีดานะครับนะฮะโค้ชหนุ่มนะฮะแล้วก็คุณจ๊อบตอนนี้มี3คนตอนนี้ผมไม่รู้ว่ายอดเติมเงินเท่าไหร่แต่คน3คนนี้นะฮะจะได้คอมมิชชั่นจากการเติมเงินทั้งประเทศเลย 1% ใครว่ามันสุดยอดมากๆครับจะเป็นเหมือนกับหุ้นส่วนถ้าวันหนึ่งซิมปันสุขมีคนใช้สัก10ล้านคนมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ Passive Income ไหมฮะมีรายได้จากการเติมเงินของคนทั้งประเทศอ่ะเดือนละ 300,000 300,000 300,000 ทุกเดือนเป็นรายได้ข้อที่5เนี่ยใครว่ามันสุดยอดมากๆใครว่า Passive Income ของจริง เขาใช้แค่เดือนละ999บาทเขาเลยครับรับรายได้จากการเติมเงินเนี่ย 1% ของคนทั้งประเทศอ่ะมันสุดยอดไหมตราบใดก็ตามแต่คนไม่เลิกใช้โทรศัพท์มือถือคนไม่เลิกเล่นอินเทอร์เน็ตตราบนั้นเรายังคงมีรายได้ถึงเราตายเราก็ยังส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกได้ใครว่ามันโคตรสุดยอดมากๆกด99ให้หน่อยครับกด99ให้หน่อยนะฮะเนี่ยตอนนี้นะฮะถ้าคุณมาฟังวันนี้แล้วคุณตัดสินใจไม่ได้นะคุณทิ้งโอกาสทำเงินไปมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้พี่กบใช้เวลามาเยอะนะฮะเยอะละ ถ้าฟังแล้วไม่ชอบฟังแล้วไม่ใช่ฟังแล้วไม่ get นะฮะ ไม่เป็นไรครับลองดูถ้ามันมีธุรกิจอื่นที่ดีกว่านี้นะฮะแต่ถ้าฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่แล้วให้โอกาสตัวเองได้ครับ 1,500 เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำให้รวยขึ้นครับ เอามาทำซิมปันสุขอ่ะคุณอาจจะพลิกชีวิตก็ได้ รีบติดต่อไปหาคนที่ตัดสินใจทักคุณชวนคุณเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็นะฮะ มาทำโครงการซิมปันสุขด้วยกันคืนนี้พูดกบพูดยาวไม่เปิดให้ถามอยากรู้อะไรไปถามคนที่เชิญคุณเข้ามา